มีบางท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าเวลานั่งเยอะๆเนี่ย พอได้ยินเสียงแล้วมันเหมือนไฟช็อต อันนี้ปรากฏการณ์เงี้ยเมื่อเราเข้าสู่ความละเอียดเราจับสติได้ดีพอสมควรเข้าสู่ความละเอียดเนี่ย เวลาเสียงดังขึ้นมามันจะมากระทบหูเสียงมากระทบหูไอ้วิญญาณหูมันจะออกมามันเกิดผัสสะไงเสียงกระทบก็เรียกว่าผัสสะเสียง กระทบหูปุ๊บเนี่ย นะก็ไอ้ประสาทในหูเนี่ยมันเป็นเส้นทางเดิน นะของวิญญาณเนี่ย คราวนี้วิญญาณหูมันออกมารับมันวิ่งตามกระแสประสาทออกมาวิ่งตามไอ้เส้นประสาทออกมามารับเสียงเพื่อจะไปรายงานจิต เพราะนั้นเนี่ยเมื่อมันเกิดผัสสะปุ๊บจะเกิดเป็นไอ้เขาเรียกโสตวิญญาณมารับเสียงที่หูเนี่ยปุ๊บ นะกระทบทำให้เกิด นะวิญญาณหูออกมารับ เพราะนั้นเมื่อเกิดการกระเทือนเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาวะในร่างกายก็เหมือนกับไฟช็อตนะ รับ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 นี่เป็นอาการ ของการศึกษาดูนะ